อาเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว ในเช้าวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ วันนี้หัวข้อในการแบ่งปันคือคำสั่งเปลี่ยนโลก คำสั่งเปลี่ยนโลกนะครับ อยู่ในหนังสือมัทธิวนะครับ บทที่ 28 ข้อ 18 19 20 นะครับ ก็คือพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ก่อนพระองค์เสด็จกลับขึ้นสู่สวรรค์นั่นเองนะครับ ในตอนที่ ลงมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มาตายไถ่บาปเราบนไม้กางเขน และในวันที่ 3 พระบิดาก็ทรงชุบชีวิตนะครับของพระเยซูคริสต์ให้ฟื้นขึ้น ถ้าใครเชื่อเช่นนั้นรอด อาเมนไหมพี่น้อง ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 นะครับ ได้บอกกับเราว่าพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้ แล้วตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้ให้แก่เราแล้ว ข้อ 19 เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อ 20 และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับพวกท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ขอพระองค์ทรงเจิมทั้งผู้ฟังและผู้พูด ที่จะได้รับพระพรและ ถูกเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณที่จะเข้าใจในความล้ำลึกของพระคำของพระองค์ ขอให้แต่ละคนนั้นได้ยินเสียงที่พระองค์นั้นทรงตรัสกับเขาในใจ ในเราอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน คริสตจักรนะครับที่เติบโตหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอาคารใหญ่หรือเปล่า หรือเครื่องเสียงดีไหม มีจอ LED ไหม มีอาหารดีๆไหม เก้าอี้ แอร์ อะไรต่างๆ ที่ดีในฝ่ายกายภาพ แต่ จริงๆแล้วคริสตจักร จะถือว่าเติบโตหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าเรายังคงรักษาหัวใจของพระเยซูหรือเปล่า และหัวใจนั้นคืออะไร หัวใจคือการประกาศ การสร้างสาวก และการนำผู้คนให้รู้จัก ความรอด ได้พบความรอด รู้จักพระองค์ ได้กลับบ้าน ได้กลับเข้าสู่อ้อมกอด ของพระเจ้า พระบิดา ข่าวประเสริฐนะครับ เราได้ยินคำนี้บ่อย ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชนะครับ ไม่ใช่เพียงคำพูด นะ พระคัมภีร์บอกเราว่าข่าวประเสริฐคือฤทธิเดชของพระเจ้า แปลว่าเราเมื่อเรานำข่าวดีไปให้ใครสักคนหนึ่ง พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในใจของคนคนนั้น อาเมนไหมพี่น้อง เราทำส่วนของเราพระเจ้าทำส่วนของพระเจ้านะครับ เรามีหน้าที่ รดน้ำพรวนดินแต่ผู้ที่ให้ ต้นไม้นั้นเติบโตคือพระเจ้า เพราะนั้นเมื่อเราทำพระมหาบัญชานะครับพระมหาบัญชาคือคำสั่ง ของพระเยซูคริสต์ นะพระเจ้าก็จะทำในส่วนที่เราไม่สามารถจะทำได้ เราอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่ง เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้พระคัมภีร์มาก หรือว่าเราอาจจะเพิ่งเชื่อแต่ถ้าวันนี้เรายอมออกไปทำพระมหาบัญชาหรือทำตามคำสั่งด้วยใจเชื่อฟัง พระเจ้าจะเพิ่มเติมคนที่รอดเข้ามาทุกวันทุกเมื่อที่เราออกไปอาเมนไหมพี่น้องคริสตจักรยุคแรกนะครับเติบโตได้เพราะว่าพวกเขานั้นไม่หยุดในการประกาศ ลองคิดดูนะพี่น้องในสมัยนั้นเนี่ยไม่มีสื่อแบบเรานะไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีไมโครโฟนลำโพง มีแต่หัวใจเท่านั้นนะแล้วก็เป็นหัวใจที่ลุกไหม้ นะครับและผลก็คือคนเป็นอันมากเข้ามาหาพระเจ้าทุกวันอาเมนไหมน้อง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับมีผู้รับใช้คนหนึ่งเล่าว่า วันหนึ่งเขาไปเยี่ยมบ้านของเด็กหนุ่มนะฮะเด็กน้อยคนหนึ่งวัยรุ่นนะฮะอายุประมาณ15 ปีนะครับเด็กคนนี้มีชีวิตที่ลำบากแสนลำบากครอบครัวแตกแยกและเขาก็กำลังจะคิดสั้นด้วย ตอนที่ผู้รับใช้ไปถึงเนี่ยเขามองเห็นเพียงรองเท้าผ้าใบคู่เก่าๆคู่หนึ่งนะครับวางอยู่หน้าบ้าน และพระเจ้าก็ตรัสในใจเขาว่าจงไปบอกเด็กคนนั้นเถอะว่า พระเจ้าเนี่ยรักเขานะพระองค์เนี่ยรักเขามาก ผู้รับใช้คนนั้นก็รู้สึกลังเลจะพูดดีไหมกลัวเด็กจะไม่ฟังแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะทำตามพระมหาบัญชาเพียงแค่หนึ่งประโยค เขาบอกเด็กน้อยนั้นว่าลูกเอ๋ยพระเยซูรักเจ้ามากนะ แม้แต่รองเท้าเก่าๆคู่หนึ่งพระองค์ก็ทรงมองเห็นทันใดนั้นเด็กคนนั้นได้ยินก็ร้องไห้อย่างหนักเขาบอกว่าผมกำลังจะทิ้งรองเท้าคู่นี้แล้วก็ออกไปฆ่าตัวตาย แต่ถ้าพระเจ้ารู้แม้แต่เรื่องเล็กๆรองเท้าเก่าๆพระองค์ก็ยังทรงรู้ยังทรงใส่ใจแบบนี้แปลว่าพระองค์ไม่เคยทิ้งผมเลยอาเมนไหมน้องวันนั้นเด็กคนนี้ก็ต้อนรับพระเยซูนะครับปัจจุบันเขากลายเป็นผู้นำเยาวชน และก็ผู้นำวัยรุ่นหลายร้อยชีวิตนะครับได้มาหาพระเจ้าเพราะเขา เพียงเพราะมีคนหนึ่งตัดสินใจที่ทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า เห็นไหมฮะว่าโลก ได้เปลี่ยนแปลง และ ชีวิตของผู้คนอีกมากมายหลายร้อยหลายพันคนได้เปลี่ยนแปลง สุดยอดไหมครับว้าวไหมครับพี่น้องเพราะนั้นคนเรานะครับไม่รู้ว่าหนึ่งคำพูดของพระกิตติคุณนั้นจะไปช่วยชีวิตใครไว้ แต่พระเจ้าใช้มันได้เสมออาเมนพี่น้องสรุปนะครับคริสตจักรจะโตได้ชีวิตเราจะเห็นผลเมื่อเรากล้าที่จะไปประกาศ กล้าที่จะทำให้คนนั้นเป็นสาวก และก็กล้าที่เราจะตัดสินใจและเดินตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าเพราะว่าพระมหาบัญชาของพระเจ้าคือความมุ่งหมายของคริสตจักรทุกแห่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเห็นนะและผมก็พูดบ่อยครั้งว่าคริสตจักรไหนนะครับที่ทำพระมหาบัญชาของพระเจ้าแล้วก็ห่วงใยจิตวิญญาณของผู้คนในเรื่องของความรอดในเรื่องของการกลับมามีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าคริสตจักรนั้น แน่น ด้วยผู้คนและแน่นด้วยพระพรนานับประการไม่มีสิ่งใดที่ขาด อะไรที่จำเป็นพระเจ้าจะให้และพระเจ้าจะเพิ่มเติมแต่ในขณะเดียวกันคริสตจักรที่อยู่ตรงกันข้ามกับที่เมื่อกี้ ผมพูดไป ก็จะแห้งๆคนก็เริ่มหายไป นะเพราะว่าหัวใจของคริสตจักรนั้นไม่ได้อยู่ในเรื่องของจิตวิญญาณของคนอื่นไม่ได้ห่วงใยความรอดไม่ได้เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจและข้อสำคัญคือไม่ได้ทำพระมหาบัญชา ของพระเยซูคริสต์คริสตจักรนั้นก็จะ ไม่ฟูครับ นะหวังว่าคริสตจักรเราจะฟูเพราะนั้นเราจะร่วมกัน ทำทุกวิถีทางเพื่อห่วงใยในเรื่องของจิตวิญญาณและความรอดของคนอื่นที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า เพราะเรากำลังเชื่อฟังและทำตามพระมหาบัญชาหรือคำสั่งของพระเยซูคริสต์นั่นเองขอพระเจ้าอวยพรนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ